สบายดีพี่น้องเบิดสุขุคน มื้อนี้ก็จักมื้อวันหยังเนาะพี่น้องเนาะ
วันศุกร์ วันพฤหัสเนาะ
พฤหัสเนาะ
วันศุกร์
กะโตดก็ออกรถใหม่พี่น้อง
วันพุธวะ
เออ วันพุธ มื้อนี้วันพุธ สบายดีพี่น้องนะ
หัวหน้าเป็ดก็ออกรถใหม่เนาะ
เออ สิออกไป สิพาลูกหลานไปออกรถใหม่
แม่น
รถจักรนี่แหละ
พาไปเด้อพี่น้อง กะโตดก็ออกรถใหม่ ไอ้เป็ดก็ออกรถใหม่ ไอ้เป็ดเนี่ยเพิ่นออกรถคือกันกับบ่าวโตดเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ให้ โอ้ย ลูกเมียลงตลาด
แม่น กับป้ามนเนาะ เพิ่นอยู่ฝั่งไทย เพิ่นก็ออกรถใหม่ ก็ให้เบิ่งคลิปอยู่ ติดตามอยู่เด้อป้ามนเด้อ แล้วก็ต่อไปก็สิเป็นสุภาพพี่น้องเอ้ย <laughs> สิออกรถใหม่คือกัน
ไผก็บ่มีรถขี่เนาะ
จักเนื่องวันหยังเนาะ เออ เป็ดมื้อเนาะ เออ มีคนออกรถใหม่
มื้อนี้วันพุธวันดีนะมื้อนี้
วันดีเด้อพี่น้องว่า ก็มานี่ก็สุภาพว่าสิออกมื้ออื่น แต่
มื้อนี้วันดีนะมื้อนี้
แต่มันเป็นวันดีแหละ เพราะว่ามันออกนำกันเบิดสามคนเนาะ
เออ มันสามคนมื้อนี้
ไอ้เป็ดก็ออกคือกันพี่น้องเอ้ย
เออ ลูกเมีย
เอาไปเบิ่งเลยพี่น้อง
เออ บ่มีเงินลงตลาดอะไร
เออ แม่นๆ
ออกแล้ว
ก็น่าก็สิเป็นตากล้องให้สุภาพเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง ตอนก็มาฮอดเฮือนเลยเด้อพี่น้องเด้อ
เออ รถไฟ
ซื้อแล้วพี่น้องเอ้ย รถของสุภาพ คลิก 125 พี่น้องเอ้ย เอ้า สบายดีพี่น้องนะภาพ หาหน่อย ลงทันเด้อพี่น้อง
สบายดี เออ สมราคาเลยแล้ว
ขอบคุณแม่ทิติมาด้วยพี่น้องเด้อ
เออ ซื้อรถคลิก 125 เนาะ
ขอบคุณ
ทักทาย FC นายเพชร
ได้เด้อ
ทักทาย FC นะ
เออ สบายดีเด้อ
มันก็ดีใจนายเพชร
เออ พาลูกหลานไปเอากันเด้อ โอ้ย
แม่น ก็ได้น้ำยศรถใหญ่เพิ่นเนาะ ไปเบิ่ง จ่ายสดเด้อพี่น้องเด้อ จำนวนเงินภาพ
80,000
80,000 บาทเนาะ
สอง แต่ว่าเพิ่นลดให้สูงสุดเหลือ 80,000
เพิ่นลดให้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาจ่ายสดเนาะ เป็น 80,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ เหลือ 80,000 บาท เอา บัดนี้เฮาก็สิมาทำการผูกแขนรถเด้อพี่น้องเด้อบัด
เอารถจักรไปส่งเลย
มานั่งรถเด้อแม่เด้อ จัง
เออ มานั่งเลย
ก็ย่า
ยังไปซื้อน้ำหอมกับเทียนขันห้านี่
เด้อพี่น้อง ของแถมกันเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำหอมไปใส่
สิเป็นกระติกหน่วยหนึ่ง แล้วก็เสื้อ
บ่เป็นหยัง
เสื้อยืดตัวหนึ่งเนาะ เสื้อกันลมตัวหนึ่งพี่น้อง ฮอนด้า
ลมมีกระติก
แล้วก็มีผ้าห่มเด้อพี่น้องเด้อ ผ้าห่มพัดลมเนาะ พัดลมตัวนี้สิเป็นรุ่นดีอยู่พี่น้องเอ้ย
ตามมาบ่ได้เลย
เด้อพี่น้องเด้อ ด้านหลังครับ
เอาถ่านน้ำหอมเด้กับอันนี้
สองคันสามคันเลือก แต่ว่าเอามาสองคันมาแลเบิ่งเด้อ สีดำกับสีแดงเนาะ แต่สีแดงเนาะ สุภาพตัดสินใจเลือกสีแดง บ่แม่ สีแดง
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
แม่จิตติมา
เอฟซีเพิ่นผู้ฝากเงินมาให้ลูกเต้ากัน ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งเด้อ ขอให้ย่อยๆ ยิ่งๆ
แม่จิตติมา
แม่จิตติมาเนาะ
จากเยอรมัน
จากเยอรมนีเด้อพี่น้องเด้อ
จากเยอรมัน
โอ้ย เพิ่นตั้งใจดีเนาะ
โอ้ ขอให้โชคดีเด้อ ให้โชคต่อๆ ไปเนาะ แม่ก็ดีใจนำหลายๆ
เพิ่นก็ได้หลายเด้อ
บ่ เพิ่นสิให้มาส่ำนี้ก็ขอกลับไปหาคือร้อยเท่าพันเท่าพุ้นเนาะ โอ้ย ขอบใจหลายๆ เด้อแม่จิตติมา ต่อไปก็เฮ็ดน้ำหอมเนาะแม่ มีหยังแหน่น้ำหอมเฮานะ
เฮ็ดแล้ว แล้วยังรอทาน้ำหอมนี่ แม่ใส่มื้อแลง
ขี้มิ้นใส่ไปแล้วเนาะ
เศรษฐีแม่นแหละ
ดอกเศรษฐีเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสี ขันห้าบ่มีบ่แม่
ฮะ
ขันห้า
นี่ยัง อ๋อ ยัง กำลังยังไปซื้อเด้อ
ซื้อเทียนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแหละ
กันแล่เนาะ รถใหม่เนาะ
เมือหัวค่ำ
มันจะเมือแล้วมันเอาสักแผ่นหาแล้วเมือ
เมือไม่ได้มาก็มาวานนี้ก็เมือหัวค่ำ
ตัวได้เบิ่งคันแล่นนะ อันน้อย
จานมาเบิ่งดูนี่ มันอันกองเติมยังบ่ได้ขึ้น
โอ้ย น้ำมัน น้ำมันต้องได้ใส่เด้อ น้ำมันเด้อ เพราะว่ากินแล้ว
บ่
แต่ก็ได้เยอะ เขาบ่อยากให้
นี่เนาะ ตัวนี้นะ
เออ 7 กิโลเมตร
กิโลนี่แม่น
7 กิโล หาได้ 7 กิโล
หาได้ 7 นี่
มันก็แล่นได้ 7 กิโล
ระบบนี่นี่
รถใหม่
ระบบไฟ มันบ่เฮ็ดเลย
ตอนนี้ก็สิผูกแขนรถเด้อพี่น้องเด้อ
เอาผูกเบิ่งได้ลูก ผูกเบิ่งได้เนาะ
ผูกแขนรถเนาะ
แล้วเจ้าหู้
เอาผูกแขน
กิโล กิโล
มาก็ห้องอีกพี่น้อง
เอามาหน่อยหนึ่ง
เอาใส่เขา
มาก็พอมา
ต้อนรับรถเนาะ
ก็ใส่เงิน 10,000 เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สายผูกเลยแม่ ผูกวางนี่เด้อ
เด้อ
ผูกวางนี่เด้อ
นี่แหละ
ผูกวาง
ขอบพระคุณหลายๆ แม่
สองมือกล้องพี่น้อง
สองมือกล้องซ้อนกันบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ไปบักซ้อนใจตรงไหนก็ติดตามช่องนั้นเนาะ อ้าว อยู่ดีมีแฮงเนาะเนาะ
แม่นแหละ แม่สิผูก
ต่อไปก็มาอยู่กับสุภาพพี่น้องเอ้ย ก็มีเจ้ามีจอมเลยบัดนี้เด้อ
แม่นแหละ เด้อ
มีผู้เจ้าเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอา
แขนรถแขนล่างให้ค้ำให้คูณได้บัดนี้
ค้ำคูณเนาะ
เอา
ไปมาตลอดปลอดภัยพี่น้องเอ้ย แม่ก็ทำการผูกแขนเด้อพี่น้องเด้อ
พี่เนาะ สอดไปสิเนาะ
แม่น สอด
แม่ก็ยังบ่ได้อันนั้น
สอด เออ เออ เป็นนั่นแหละ
เด้อ ให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อุปถัมภ์ค้ำชูเด้อ รถคันนี้เด้อ ให้ย่อๆ ยิ่งๆ ให้คนรักแล่นมาใส่ คนใบ้แล่นมาปั่นเด้อ ไปทางใต้ก็มีคนช่วยเหือ ไปทางเหนือก็มีคนช่วยเงินช่วยทองเด้อ นับแต่นี้ต่อไปเด้อ ให้ค้ำให้คูณ
ตอบ ก็ได้กับน้องก็ดีใจพี่น้องเด้อ แต่เก่าก็ขี่รถอันนั้นเลยพี่น้อง รถห้างแหละ ไปใส่กระซ้อนสอง บางเทื่ออัดสามเนาะ
แล้วก็คือขี่
แต่มาปัจจุบันนี่ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่
ขอบคุณ
มีน้ำใจที่ดีงามเนาะ ที่ซอยเหลือทางครอบครัวบ่าวกาหน้าก็แม่นพี่น้องเด้อ
มี ສິ່ງສັກສິດຕອບແທນເພິ່ນຕໍ່ໄປ.
ແມ່ນ.
ໃຊ່ โอ้ มาขี่ดีกว่า
ໃຈຫຼາຍ.
ບໍ່ ຢອກເດີ.
ບໍ່ ສັ່ງດິ.
ແມ່ມັນກໍຂຶ້ນນັ່ງຜູກແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຂີ່ແຕ່ວ່າຢູ່ໃນງົບຂອງບ່າວພາພີ່ນ້ອງເດີ.
ຄ້ຳຄູນ ຄ້ຳຄູນ ຄ້ຳຄູນຫຼາຍໆເດີ.
ສາທຸ.
ອຸປະຖຳຄ້ຳ
ນ້ຳຫອມໄດ້ແມ່ ນ້ຳຫອມມາຫົດເລີຍບັດນີ້.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຕໍ່ໄປກໍເປັນໃສ່ນ້ຳຫອມເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາຂຸດ ມາຫົດລົດໃຫ້ຊຸ່ມເຢັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໃຫ້ຢູ່ເຢັນເປັນສຸກ ໄປມາຫາສູ່ກໍໃຫ້ເດີນທາງກໍໃຫ້ຕະຫຼອດປອດໄພເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຂັນຫ້າເດີ ຂັນຫ້າມາໃສ່.
ຄືຂັນຫ້າເດີ.
ໃສ່ໃນເບາະກໍໄດ້ແມ່ ແມ່ ໃສ່ໃນເບາະນີ້.
ຂັນຫ້າ ນ້ຳອົບນ້ຳຫອມ.
ເອີ ມັນບໍ່ມີວ່າງໆ.
ນີ້ຄືຂັນຫ້າເດີ ນີ້ເດີ.
ເດີ ຂັນຫ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ມາຕ້ອນຮັບ.
ເດີ.
ຈັບໃຫ້ກໍໄດ້.
ເອີ ອ່ະ ຫົດເລີຍເນາະ.
ຫົດເລີຍ. ບໍ່ ເອົາຫາຫຍັງຊິດ ຊິດ ຊິດ ຊິດກໍໄດ້.
ຈອກກໍໄດ້.
ເດີນທາງ.
ດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ແມ່ນ. ແມ່ກໍໄປກໍທຳການຫົດນ້ຳຂີ້ໝິ່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມື້ນີ້ກໍອອກລົດສອງຄັນເນາະ ສາມທັງລົດອ້າຍເປັດ ສີ່ຄັນທັງລົດປ້າ. ແມ່ນ ອອກມື້ດຽວກັນເລີຍເດີແມ່ເອີຍ. ຕໍ່ໄປກໍສຸພາບ ຄັນທີສີ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂອ້ ສັກສິດ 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 ຄ້ຳຄູນ ຄ້ຳຄູນ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ໄດ້ອີກຕໍ່ໄປ ຍໍໆ ຍິງໆ.
ແມ່ນລະ.
ນີ້ຫົດຕີນເພິ່ນອີກນີ້ ນ້ຳອົບນ້ຳຫອມນີ້
ຫົດນ້ຳຫອມເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ລຸງເພິ່ນເມືອແຫຼະ ຢ່າແຫຼະ ເພິ່ນມານັ່ງກິນເບຍຊື່.
ເອົາ ລາວເມືອແລ້ວ. ໂອ້ຍ ລາວມາເປັນເຄື່ອງໄວ້ ຂອບຄຸນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ມີກັນວັນງາມ ສ່ຳນີ້ກໍວັນພຸດເນາະ.
ວັນພຸດ.
ແມ່ນແຫຼະ ວັນພຸດ.
ກໍພໍແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າມັກອອກລົດວັນພຸດເນາະ.
ໂອ້ ວັນພຸດຕົກບ້ານເດ້.
ທີແລກໄປກັບບ່າວໂຕດພາລຸຍພີ່ນ້ອງ ທີແລກເອົາ ເວົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງວ່າເວົ້າເລື່ອງລົດ ເອົ້າ ໄປຊື້ລົດວະ ຄິດວ່າເວົ້າຫຼິ້ນ ໄປຊື້ແລ້ວມາຊື້ນະ ຂອງອ້າຍເປັດເນາະ ຊື້ປີ້ງເປັດ ອ້າຍເປັດກໍອອກລົດ ພໍໄປເບິ່ງຄລິບປ້າບາດພີ່ນ້ອງ ຄລິບປ້າມົນ ກໍອອກລົດອີກ ເອົາແລ້ວ ມາສຸພາບວ່າ ເອົ້າ ອອກລົດອີກວະ ໂອ້ຍ <laughs> ມື້ດຽວສີ່ຄັນເລີຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕາມກະໜ້າຮັບຮູ້ມາ ກະຄົນໃນວົງການດຽວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວົງການຢູທູບເບີ. ແມ່ນ.
ຈັບໂທລະສັບອອກມາແຕ່ລົດ ມາຖ່າຍຄືນະ.
ແມ່ນພີ່ນ້ອງ.
ເອົ້າ ຂີ່ໜ້າມາຖ່າຍໂທລະສັບ ເຂົາພັດແນມໄດ້ວ່າ ບັກເປັນຫຍັງວະ.
ທາງສັງລີທ່ວງເດີພີ່ນ້ອງ ກໍພູມໃຈນຳນ້ອງເນາະ ທີ່ໄດ້ວັດຖຸເປັນຂອງຕົນເອງ.
ພູມໃຈນຳນ້ອງນຳນຸ່ງ.
ແມ່ນ.
ໄດ້.
ລອງສະຕາດໄດ້ບໍ່ແມ່? ລອງບີບແກໄດ້ແມ່ມາ.
ບີບແກເລີຍບາດນີ້ ໃຊ້ແກນະ.
ບີບແກໃສ່
ບີບແກ ບີບແກ
ບີບແກມັນດັງໆ.
ບີບ ບີບ.
ໃສ່ລູກ ບີບບໍ່? ລອງ ລອງເບິ່ງເດີ.
ລອງ ລອງ ລອງ.
ລອງ ລອງ.
<laughs> อ้าว ไปไสไปมาไสก็ได้ซ้อนแม่ และไปตะหลอกตลาดเนาะ ตลาดตะลีก็ไปซื้อเครื่องของมาเฮ็ดคลิปนะ
ขอบคุณไปหลายๆ
ฝากติดตามผลงานเด้อพี่น้อง บ่าวภาพพาลุย กาหน้าตาอ้น บ่าวโตดชิวเชโนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็บ่าวพังฝรั่ง <laughs> ฝรั่งฝั่งลาวพี่น้อง
ช่างลี่พาทำพี่น้อง
ช่างลี่พาทำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบใจหลายๆ ที่มี FC ติดตามผลงานถึงมาถึงจุดนี้พี่น้องเอ้ย ก็ยังได้ไปเป็นกันย้อนตาอ้นเลยพี่น้องเอ้ย ที่เฮามาจุดนี้เนาะ ที่เป็นคนก่อตั้ง <laughs> แต่ก็แม่นแหละ หลายคนก็ออกโตจากตาอ้นก็ได้ดีก็หลายคนเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้ก็มี
แม่น แต่เพิ่นเป็นคนอันนั้นเนาะ
เต้าแหละ
แม่น
ตาอ้นนี่แหละ แม่ก็ได้
กาหน้าตาอ้น มาแล้วคันนะพี่น้องเอ้ย ในบ่
ของกูแล้วนะ
ในบ่รถนี่โตด เอาทักทาย FC ในทางนะ เออ แม่นละ เนาะ
นี่ก็หากับพาแม่เพิ่นมาแต่ไปแต่งแก้เด้อพี่น้องเด้อ
ไปแต่งแก้
ไปเอิ้นพระอาจารย์นั่นแหละสิมาแบบสร้างเด่นเพิ่นถึกรถตำก็ยังบ่ได้เฮ็ดแบบเสียเคราะห์เนาะ
อ๋อ
เอิ้นพระอาจารย์มา ก็สิไปตลาดไปหาซื้อ
อันนี้ก็รถไปออกเช้านี่พี่น้องเอ้ย ที่กันหน้าพาไป แต่คนละฮ้านเด้อพี่น้องเด้อ รถคันสีแดงคือกันเลยเนาะ แต่ตัวนี้สิเป็นเว็บไทยเด้อพี่น้องเด้อ
ไปตลาดก็ช่างลี่เอ้ย
แต่ตัวนี้ดาวพี่น้อง บ่มีเงินผ่อน แต่ก็เป็นหยังน้องได้ก็ภูมิใจนำเนาะ ก็อดทนสู้ซนไปนำกัน หาเงินผ่อนรถ อันนี้ก็งานเนาะ อีเดมนะ ไปซื้อแต่งแก้เฮ็ดหยังก็เสียเคราะห์ คลิปนี้กาหน้าก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกาหน้าตาอ้นเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ขอบใจ FC ที่เบิ่งจนจบคลิปเนาะ ที่บ่ปะบ่ถิ่ม กาหน้าตาอ้นพี่น้อง บ๊ายบาย